สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเปลี่ยนอุปกรณ์อะไหล่ของ Grid Tie Inverter ตอนนี้อาการที่พบเจอทำงานอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าตอนกลางคืนปิดเครื่องอัตโนมัติ แต่ว่าตอนกลางวันพอมีไฟมาแล้วไม่ยอมทำงาน ซึ่งสาเหตุมาจากโมดูลตัวเล็กๆตัวนี้ โมดูลตัวเล็กๆตัวนี้มีหน้าที่รับไฟจาก Solar Cell คือพูดง่ายๆคือ ดี ซี Converter ตัวหนึ่ง ถ้าแรงดันไม่ถึงหรือว่าอุปกรณ์ตัวนี้เสีย
ไม่งั้นนี่คือเหตุการณ์ต่อไป
โซลาร์ อ่า Grid Tie Inverter จะไม่ทำงาน
เธอจะต้องปล่อยตัวพวกฉัน
แล้วณตอนนี้มีการเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวนี้เรียบร้อย
สำนักเชียงไทย แล้วฉันจะออกไปจากที่นี่โดยไม่มีใครตามเต้นแรงไปไหม
และจะทำการ test นะครับ
บอกหน้าคนนี้ถามเขาซิว่าจริงหรือเปล่าตัวประกันคนนี้
อ่า ตอนนี้
ไม่สามารถเอามาต่อรองแลกชีวิตคนเป็นล้าน
จะทดลองเปิดเครื่อง
เสียใจด้วยชีวิตเดียวเปลี่ยนอะไรไม่ได้ฝากชีวิตพลิกเกมได้
ปรากฏว่าเครื่องทำงานปกติ
สั่งคนของคุณให้ว่าอาวุธ
หลังจากเปลี่ยนอะไร ตอนนี้ใช้ power supply หนึ่งร้อยวัตต์
ลดอาวุธลง
และแรงดันที่ขึ้นคือ ศูนย์จุดสาม
รับรู้ไว้ด้วยว่า
เป็นจุดทศนิยมจุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง
ทันทีที่เราปล่อยตัวมันไปจากนี่พร้อมกับชิปคำว่าอิสระกับนิรโทษกรรม
อาจจะเป็นจุดสามห้าอาจจะเป็นเท่าไหร่ก็ตาม
ก็จะไปกับมันด้วย
ตอนนี้จะทดสอบว่าถ้าเกิดตัดไฟแล้วเปิดใหม่
ผู้
จะสามารถทำงานอัตโนมัติได้ไหม
มาตั้งแต่เกิด
ตัดปึ๊ด ซึ่งสังเกตได้ว่าเครื่องดับไปแล้ว แล้วเราก็ลองเปิดไฟใหม่อีกทีหนึ่งปึ๊บ อ่า เครื่องสามารถทำงานได้อย่างอัตโนมัตินะครับ การสับเปลี่ยนการเปลี่ยนถ่ายอุปกรณ์ในครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม
ไปไหมที่รัก
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ